ครับ ก็จะมา ทดลองนะครับ จะบอกว่าสาธิตคงไม่ใช่การเปลี่ยนจอ iPhone นะครับ แต่พอดีเจอปัญหา สายแพรจอที่ลูกค้าเอามานะครับ สายจอตรงมุมอะยอดนิยมมันจะมีมุมขาดมาครับ มุมหักนิดนึงก็ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นแพร แพรของปุ่มโฮมนะครับ มันใช้ไม่ได้ ทีเนี้ย ผมมีสาย ที่ได้มาจากจอเดิมที่ลูกค้าเอามาเปลี่ยนนะครับ อันนี้จะเป็น จอแท้นะครับ สายแพร ก็ใช้ได้เอามาลองดูแล้วครับ ก็จะเปลี่ยนดูนะครับ เอามาใช้กับจอที่ลูกค้าเอามาให้นะครับ อันนี้เป็นแพรปุ่มโฮมที่มากับจอใหม่ จอใหม่นะครับ ก็คือเนี่ยที่ลูกค้าเอามา อันนี้คือจอใหม่ อันนี้จอเดิมที่เราถอดออกไปแล้วนะครับ แต่ก็มีสายแพรอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้รื้อเพราะว่าจอมันยังใช้ได้อยู่ อ่ะ เรามาดูจอใหม่ จอใหม่แต่สายแพรปุ่มโฮมใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผม จะตัดทิ้งเลยนะครับ ต้องมาเสี่ยงกันดูครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ก็คือระวังหน่อยนะครับ ไอ้ เราต้องตัดทิ้งไปเลยนะฮะ
มาหนังหมองจัด
ใช้ได้ไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบครับ เราซ่อมของลูกค้าเราต้องกล้าทำ แล้วก็ปุ่มข้างล่างนะครับ ตัวนี้กรีดให้ระวังนะครับ มันจะมีสายแพรจออยู่ด้วย ระวังนิดนึงครับ ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวข้างล่าง อันนี้เราก็ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะตัด ชุดสายแพรปุ่มโฮมเดิมของจอใหม่ออกหมดเลยนะครับ แล้วทีเนี้ย แพรของ ปุ่มโฮม ที่อะไรที่เราหามาได้ครับ เอามาแปะลงตำแหน่งเดิมเลยนะครับ จะเป็นยังไงก็ มาดูกันครับว่าจะได้ซื้อจอใหม่ให้ลูกค้าหรือว่ายังไง แต่ก็น่าจะได้ครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นี่ก็เป็นการ เปลี่ยนหน้าจอครั้งแรกนะครับ ไม่ใช่การเปลี่ยนสายแพร ปุ่มโฮมครั้งแรกของผม ลงตำแหน่งปุ๊บ ตรงนี้คือก็น่าจะลงตำแหน่งเดิมแต่ว่าเราก็ ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ที่บอกว่าเปลี่ยน จอทำอะไรกันง่ายนะครับ อยากให้ลองลูกค้าลองทำดูครับบอกทำไมช่างเอาแพงจังนั่นนู่นนี่จัง อยากให้มาดูขั้นตอนนี้เลยครับ อันนี้ ผม ใส่สายแพรที่เป็นอะไรซ้อนลงไปเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยลงตำแหน่งสักเท่าไหร่ แต่ก็ ก็น่าจะได้อยู่ นี่จะเป็นชิปแพรจอนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วเราก็ เก็บ เดี๋ยวจะมาลองกันดูนะครับว่ามันจะได้ไหม โอเค ทุกครั้งที่ประกอบจอนะครับขั้วแบตต้องถอดก่อนทุกครั้งนะครับ แล้วปุ่มโฮม ปลั๊กปุ่มจอครับ ปลั๊กจอเสร็จปุ๊บเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปเลยนะครับ ขั้วแบต ขั้วแบตเสร็จปุ๊บก็มาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ <coughs> ติดหรือเปล่า คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าทำกันครั้งแรกครับ สำหรับการเปลี่ยนแพรปุ่มโฮมนะครับ ก็ เครื่องเปิดติดปกตินะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คดูปุ่มโฮมว่ามัน ใช้ได้ไหมนะครับ กดเข้าหน้าจอหลักได้นะครับ สแกนนิ้วได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวจะลองสแกนนิ้วดูนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมระบบสแกนนิ้ว ใช้ได้ปกตินะครับ โอเค ถือว่า ก็ ถือว่าครั้งแรกผ่านครับ ยังไงก็ให้เป็นแนวทางสำหรับทุกคนนะครับ การซ่อมมือถือมันมีความเสี่ยงครับ ลูกค้าอย่าบ่นว่าแพงเลยนะครับ ครับครับ สวัสดีครับ